นี้เป็นวันแรกนะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับงานแสดงมหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยครั้งที่ สามสิบห้า เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้นะครับโดยยังมีผู้ให้ความสนใจนะครับเข้าชมนวัตกรรมทางยานยนต์จากค่ายรถต่างๆนะครับแม้ว่าจะมีการชุมนุมทางการเมืองโดยภายในงานก็ยังมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วก็ข้อเสนอพิเศษพิเศษนะครับเป็นการกระตุ้นยอดขายเพิ่มมากขึ้นชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
รถยนต์โรลส์รอยซ์คันนี้มีราคาสูงถึง สี่สิบ ล้านบาท เป็นรุ่น Limited Edition ที่ผลิตขึ้นเพียง สามสิบห้า คันทั่วโลก ได้นำมาเปิดตัวในประเทศไทยภายในงานมอเตอร์โชว์ เป็นแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยการออกแบบของรถยนต์คันนี้ ได้รับแรงบันดาลใจผ่านงานศิลปะของจีน ที่มีภาพสัญลักษณ์ของม้าอยู่ที่กระจังหน้าและด้านข้างของตัวรถ ซึ่งถูกจัดทำขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับการเฉลิมฉลองปีนักษัตรม้าในปีนี้ โดยภายในงานมอเตอร์โชว์ รถยนต์ค่ายต่างๆได้นำเสนอยนตรกรรม ในรูปแบบใหม่และความทันสมัย พร้อมการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ เพื่อสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย และดึงดูดความสนใจของผู้เข้าชมงาน โดยผู้เข้าชมงานมีความเห็นสอดคล้องกันว่า สนใจดูนวัตกรรมใหม่ๆภายในงาน โดยเฉพาะรถยนต์ประหยัดพลังงาน แต่ยอมรับว่าการชุมนุมทางการเมือง กระทบต่อบรรยากาศการใช้จ่าย ซึ่งอาจทำให้ปีนี้มีผู้เข้าชมงานไม่มากเท่าที่ควร
เทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็พวกว่า ในลักษณะว่า พลังงานทดแทนแล้วก็รถสามารถพัฒนาไปเครื่องเล็กลงประหยัด นะครับ รักโลก ส่งผลแน่นอนครับส่งผลแน่นอนในเรื่องในลักษณะที่ว่าพวก พวก
มีแน่นอนครับ อย่างการเดินทางมา วันนี้ก็มีพรรคพวกมาสายมีนใช่ไหมฮะ ก็ติด กลุ่มชุมนุมที่แจ้งวัฒนะ
อย่างไรก็ตามการจัดงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ถือเป็นความหวังของภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ ที่หวังว่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายให้กลับมาคึกคักได้อีกครั้ง และคาดว่าจะมีจำนวนผู้เข้าชมงานไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน และตั้งเป้าหมายยอดจองรถภายในงานอยู่ที่ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คัน ท่ามกลางการชุมนุมทางการเมืองที่ยังมีอยู่ก็ตาม ทัศภูมิอนุกูล NBT News Focus